โอเคครับ เดี๋ยวมาดูข้อ สิบสี่ ต่อนะฮะ เขาบอกว่า A dam across a lake is divided into two sections by a lock. Section X is longer than section Y. นี่นะฮะ section X แล้วก็ section Y. But the two sections are otherwise identical นะ ก็คือมันเหมือนกันนะสอง section เนี่ยนะ The water in the lake by dam is the same depth everywhere. ทุกจุดนะครับลึกเท่ากันหมด The diagram shows a view from above of the lake and the dam นะ อันนี้เป็นภาพด้านบนนะของของเขื่อนนะ แล้วก็น้ำแม่น้ำ โอเค นี่มีหินกั้นอยู่นะครับ นี่ทะเลสาบ water in lake นะฮะ แล้วก็นี่เป็นเขื่อนนะ ทั้งสองอันนะสองช่วงอ่ะใช้สองช่วงมีหินกั้นอยู่ The water creates a total force on each section of the dam and an average pressure on each section of the dam. Which statement is correct? อันไหนถูกนะฮะ <coughs> ประโยคนี้นะครับ มันก็อาจจะเป็นคีย์นิดหนึ่งนะฮะ Water create total force on each section ก็น้ำเนี่ย ส่งแรงกระทำนะฮะ กับเขื่อนในแต่ละเขื่อนนะฮะ And an average pressure on each section of the dam นะ ก็คล้ายๆว่า pressure มันนะเท่าๆกันนะ pressure เท่าๆกัน Which statement correct นะอ่ะมาดูมาดูข้อ A ก่อนนะฮะ The average pressure on X equal to the average pressure on Y อ่ะนี่ไงเมื่อกี้พูดไปแล้ว pressure มันเท่ากันนะจริงๆแล้วเรื่องความลึกเนี่ยนะฮะ เรื่องเรื่อง pressure เนี่ย P เท่ากับ rho G H ทีนี้ rho ก็คือ density ของ water นะในทะเลสาบ G ก็คือ gravity H ก็คืออะไรฮะ เป็น depth ของของเขื่อนนั่นเอง นี่เขื่อนเนี่ยเขาบอกแล้ว identical นะฮะ แสดงว่าความลึกมันก็เท่ากันนั่นเองนะ โดยประมาณแล้วเท่ากัน มัน pressure ของเอ่อเขื่อนที่ถูกกระทำก็ควรจะเท่ากันนะ อันนี้น่าจะถูกนะฮะ เดี๋ยวมาดูข้อ B The average pressure on X is less than อันนี้ไม่ใช่แล้วนะ ถ้าข้อ A ถูกข้อ B ก็จะไม่ถูกนะ C total force on X equal to total force on Y อ่ามันจะมีสูตรลิงก์ระหว่าง pressure กับ force นะฮะ pressure เท่ากับ force over area นะ cross sectional area เพราะฉะนั้น ถามว่า force เท่ากับอะไร force เท่ากับ pressure คูณ area เราจะสังเกตเห็นว่า area section X เนี่ยมากกว่าแน่นอนเนี่ย เพราะว่าแนวนี้มันยาวกว่า นี่เป็นภาพด้านบนฮะ แต่ถ้าเรามองลงไปด้านลึกเนี่ย base มันก็ยาวเห็นไหมฮะ ถึงแม้ความสูงจะเท่ากัน เพราะนั้น area มากกว่า area มากกว่าตรงนี้ force ตรงนี้ต้องมากกว่าอยู่แล้ว force x มากกว่า เพราะนั้นคำพูดที่เกี่ยวกับ force นะ ไม่ว่าจะเท่ากันนะ เอ่อ น่าจะผิดเนี่ย อันเนี้ยผิดนะ force x less than นี้ต้องมากกว่าเนี่ยคำพูดนี้ต้องมากกว่า เพราะนั้นอันนี้ก็ผิดนะ ผิดตรงตรงนี้ โอเค งั้นตอบข้อ A ไปเลยนะครับ ตอบข้อ A ไปเลย โอเค มาดูข้อต่อไป เดี๋ยวย่อนิดนึงนะ The diagram shows a simple mercury barometer along a side a mercury manometer. The manometer contains some trapped gas นะฮะ manometer ก็จะเป็นขวดแก้วรูปตัว U อย่างนี้นะครับ ไว้วัด pressure นะ อันนี้เรียก barometer นะ What is the pressure of the trapped gas นะ pressure ที่ trap gas เป็นเท่าไหร่นะฮะ อืม ทีนี้ให้ข้อมูลตรงนี้มาเนี่ยนะฮะ เขากำลังบ่งบอกว่าอันนี้บารอนะ barometer เนี่ยนะ ตัวนี้ ให้ข้อมูลตรงนี้มาแสดงว่า air pressure เนี่ยคือ เจ็ดสิบหก ซี เอ็ม เอช จี นะ air pressure เท่ากับ เจ็ดสิบหก ซี เอ็ม เอช จี นะ นั่นก็เป็น keyword อย่างดีเลย ทีนี้มาดูนะครับ air trap ใน manometer จริงๆ แล้วควรจะเป็นเท่าไหร่นะฮะ ไอ้สองอันเนี้ย diff กันเนี่ยจะเป็น อ่า pressure difference นะ อันนี้แสดงว่า air trap เนี่ย pressure air trap มากกว่า air ข้างนอก หรือ air pressure เนี่ย air pressure พี เอ ตรงนี้กดลงมานะ ไม่งั้นตรงนี้มันจะสูงขึ้นมาได้ไงนะ แสดงว่า pressure ตรงใน trap air เนี่ยมากกว่านั่นเอง ดังนั้นสมการที่เราจะเขียนนะฮะ equation ที่ควรจะเขียนก็คือเอ่อ P ใน trap นะ ขอเป็น พี ที นะฮะ ลบกับ P ของ air ต้องเท่ากับ สิบ ซี เอ็ม ถูกไหม ย่อเป็น ซี เอ็ม เอช จี นะ P air ให้มาแล้วนี่ เจ็ดสิบหก ใช่ไหม พี ที หา พี ที มา เพราะฉะนั้น พี ที หรือ P trap air ก็คือ เจ็ดสิบหก บวก สิบ นั่นเอง สิบ นะฮะ เพราะฉะนั้นก็ควรจะเป็น แปดสิบหก นะฮะ ซี เอ็ม เอช จี บางคนถาม Hg คืออะไรนะฮะ คนไม่ได้เรียน chemistry มาอาจจะงงนิดนึง Hg ก็คือปรอทนั่นเองนะฮะ หรือ mercury นะนะตอบข้อ D dog นะครับ D dog เดี๋ยวเรามาข้อต่อไปเลยนะ ข้อ สิบหก ฮะ A very small pollen grains are suspended in a beaker of water. A bright light shines from inside. Small bright dots of light are seen through a microscope. The dots move in rapidly change random directions. What are the bright dots? นะ Microscope ก็มีกล้องส่องเข้าไปนะครับ มีตานะฮะ มีเกสรดอกไม้ลอยในน้ำนะฮะ อ่า เพราะนั้น bright dot นะเขาถามคืออะไรนะนะ What are the bright dots คืออะไร อ่า เราคิดว่าเป็นอะไรฮะ ข้อ A pollen grains being hit by other pollen grains นะ ใช่ไหม เอ่อ ในน้ำมันฮิตกันแล้วมันกระเด้งขนาดนั้นไหม มันทำให้ randomly ขนาดนั้นไหมนะ เราอย่าลืมนะฮะ ในโมเลกุลของของตัวน้ำเองก็ตามเนี่ย มันก็จะเคลื่อนที่ตลอดนะ โดยที่เราอาจจะไม่เห็นนะ แต่ที่เราจะสังเกตได้คือเราใส่ particle ที่เล็กๆ ที่อาจจะลอยน้ำเข้าไปเนี่ย แล้วการที่มันเคลื่อนที่ตลอด มันทำให้ particle นั้นเนี่ย มันเคลื่อนที่ตามไปด้วย เพราะมันโดนกระแทกโดยโมเลกุลของอนุภาคของน้ำนั่นเองนะฮะ มันคล้ายๆเอ่อนะ การเคลื่อนที่แบบไร้ทิศทางอะนะในในตัวโมเลกุลของน้ำเองนะ เพราะฉะนั้นนะครับข้อ B เนี่ยมันใกล้เคียงมากเลย เดี๋ยวมาดูข้ออื่นนะ ข้อ C water molecule being hit by other water molecule นะฮะ คือน้ำเนี่ยถ้าเป็น bright bright dot เนี่ยมันก็ไม่ใช่ใช่ไหม ไม่งั้นก็ต้องส่องเห็นไปตั้งนานแล้วนี่ ทำไมต้องใส่เกสรไปด้วยนะ bright dot ก็คือเกสรนั่นแหละนะ Water molecule being hit by pollen grains คือนะฮะ คิดว่าใครจะชนใครฮะ เอ่อ เกสรมีนิดเดียวถ้าเทียบกับโมเลกุลของน้ำนะฮะ โมเลกุลน้ำควรจะชนมากกว่านะ เพราะฉะนั้นตอบข้อ B นะครับ ตอบข้อ B อืมอ่า โอเคนะครับน้อง